เบี้ยแต่แล้วยังหัวโบมามามาอย่าเบี้ยบ้อมเบี้ยวชี้นู้ โอ้โหชี้นู้นไอ้โบอ้าว ใส่ปนนั่นน่ะ หรือจะเรียกเก็บย้อนหลังเสียก็ยังหาไม่ เรายังเก็บเงินไม่ได้ มามาไม่รอให้กับตายองไร อย่าไปมั่วไปได้เพียง วันนี้ที่ฉันเรียกตาแคล้วมาเนี่ยนะ ฉันไม่ได้จะมา ทวงเงินหรอก มันก็คล้ายๆนั้นน่ะ คือฉันบอกแล้วว่าฉันเองเนี่ยรักลูกเลี้ยงของตาแคล้วตั้งแต่วันที่เห็นก็คือดาวเรืองไงล่ะ ตาแคล้ว ร่างกายเรือนร่างของดาวเรืองเนี่ยมาแลกกับเงินที่ตา ตาแคล้วเนี่ย เป็นหนี้ฉันอยู่ ตาแคล้วทำได้ไหม ไม่ทำเลยไม่ทำไม่ทำ กินลูกมากก็ไม่ได้ ลูกเลี้ยงก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ตาแคล้ว ลูกเลี้ยงสิดีมันไม่ใช่ในเลือดเนื้อของเราอะ ตาแคล้วไปจัดการ เอาไปก่อนสองหมื่นบาทเอาไปได้เอาไปสิฉันให้ เป็นรางวัลก่อนสองหมื่นบาท ทำสำเร็จกลับมารับอีก มีเงินให้มากกว่านี้ และบ่อนการพนันที่นี่ เข้าใจไหม ท่านจะต้องมีเงิน ตาแคล้วจะต้องสบายตกถังข้าวสาร หนี้สินจะหลุดลุ่ยกันหมดไม่มีการติดค้าง ทำให้ได้ ถ้าเฒ่าแก่ทำได้หนี้สินหลุดหลุดไม่ติดค้าง แต่ถ้าตาแคล้วทำไม่ได้กระสุนปืนจะหลุดเข้าไปอยู่ในหัวแก จำเอาไว้มาเปียกไอ้พวกแก้ว ไปเรียกเรียกไปเล่ร้านอาหาร จัดให้เรียบร้อย ไอ้ได้เบียร์กูดำได้ไป ไม่เกี่ยวได้วะว่า วันนี้ได้หรือเปล่าจ้าแล้วเดี๋ยวกูต้องเจอยานู่นหรอ ยาเบอร์นู่ไปใจในข้าวไว้ไม่อยากกินเลยเนี่ย พอไม่อยากกินข้าวไปแล้วทีนี้มันจักกูพาต้องโรงพยาบาล แล้วกูลอกที่ดาวโลกของกูไปยืมเมียตันเจตี้วิราพล ไอ้มันมาเป็นเด็กเสิร์ฟปัจจุบันที่นี่แต่ใจกูแกล้งบีบน้ำตาหลอกหลอกไอ้ เรื่องกูบ้าได้ไอ้ไอ้แต่กูกินกูกินได้แต่เพ่ เฮ้ยได้เบียร์ที่นี่ได้รวยกันต่อละกู เอาวางแฟนไว้แม่เลียมมาที่ว่าทำได้ที่ว่าทำได้ วางแผนการให้แม่นยำที่ว่าทำได้ ถึงเมียจะตายก็รอไม่ปลื้อไร คิดเป็นกัน ที่ชั่วร้ายแล้วใบหน้าไปจะตั้งไว้ไว้คนใจมัน อย่าอย่าประณิตานมายังยาว นิตาลายังยาว